จอยก็มันนี่
เออ
เว้ยเขาบนจอยเขาเช่นของ
เทนผอม
ของมูลค่าพังมือ ว่านอนนอนบ่นั่นไหม
อันนี้ของคู่ของ
โอ้เรียกไหมเชื่อฟัง
เออ
บทบี้ขยี้ หลบอย่าเลย
เบา พลสุรสน่ะเหรอ
แม่น
เบา
บทบียิน
เอาเนี้ย สิได้เสียติปอีกแล้ว
เอาอีเด้
ครับ
มีบทมีบี้มีขยี้แล้วก็ลบ
เออเนี่ย
เนี่ยจังอี
จังอีดี
ลองดีมันจะไปเท่วะ
ผัวนอกสมรส
เอาออกแน่แม่น่ะเอาออก
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยมีโอกาสครับได้นั่งรถคันละสี่ล้านห้า
โอ้ยเสี่ยนนท์ชิวๆสวัสดีครับผม เพราะว่า
ชิวๆอยู่แล้วเพราะว่าจังใดก็ได้ขึ้นน้ำเพิ่นอยู่แล้ว <laughs> บ่เป็นว่าได้ซื้อ ครับป้าดสวัสดีพี่น้อง
เอารถไปล็อกติเมื่อคืนนี่
จากแล้วมาฮอดก็เปิดได้รถไหม
บางลงเงินเต็มหน้ารถอยู่บนรถแกเงินแกคำ ไม่บ่ได้กล่าวหรอก
บ้านเฮาเจ้าที่เจ้าทางดีครับสิ่งบ่ดีเพิ่นปัดเป่าเบิดละบ่มีคนกล้ามาใกล้ดอก
อืม ครับ
มันเน้นคลาสสิกเนาะเบิ่งฮู้อุ่งฮู้แอมันเนาะ
แมนแมนแมน
ตอนนี้เขากำลังเดินทางไป
เมื่อคืนนี่มาเด็ก
บ้านแม่สุภาพ
อ่า อันนี้คือสิเอารถไปให้แม่เจิม เพราะว่าเมื่อคืนนี้ แม่นอนแล้ว เรามาถึงดึกเมื่อคืนนี้
ผู้น้อยๆเคียงเฮียงนี่คือวืดวืดวืดเนาะ นี่เป็นสรุปรับแสง
เข็มขัดดูเลย
โอ้ โอ้เข็มขัดกระสีงามแดงอองตอง ไปบ้านแม่สุภาพ
รถกับบ่ท่านในล่างเลยเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ท่านไปร้อยเอ็ด เมื่อคืนถือฝนมาตลอดน้ำทาง
ภายในอยู่เนาะ สมราคาเพิ่นครับเบาะนี่ปรับได้ แปดสิบแปดระดับพุ่น <laughs> เซฟไปดิ หนึ่งสองสามนี่
อ่าอ่า
เซฟบอสโจขับอีกกดหนึ่งเนาะถ้านุชขับอีกกดสองอย่างนะมันยิ่งบ่ต้องไปตั้งไม่อีกนะเข้าที่แล้วสุดยอดสุดยอด
คันน้อยๆนึงก็แพงเนาะ
แพงกว่ารถเกียร์ไฟบ่รถเกียร์ไฟ <laughs> สองล้านเด็กคันบักใหญ่แล้ว
ว่าเขาจมตะโดนเพิ่นเนาะจมตะโดน
อืม
ว่ามีหยังมีแต่ไปรถตู้จังซี่นะ
อืม
เออมี
อันนี้ก็บ่ได้ขี่ไปการไปงานดอกพี่น้องก็ขี่ไว้
บ่ว่าจะรีแลกซ์
เวลาวันหยุดวันว่างครับ
แม่นพาลูกพาเมีย
พาลูกพาเมียไปหากินข้าวกินน้ำ
เออกินกาแฟกินหยังไปซั่นล่ะ
ครับ
อันนี้ว่ามันซื้อสดเด้อพี่น้องดาวครับดาว ดาวแล้วก็ผ่อนงวดต่อเอา ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด
สุดยอดครับ วันเกิดผมมีกับเซอร์ไพรส์คือกันครับ เพราะว่าไปจองไว้แล้วครับคูโบต้าร้อยสิบเอ็ดแรงครับ พี่น้องสังเกตบ่ครับ สิ่งที่หนุ่มโจบ่เคยขาดเราเฮ็ดอย่างต่อเนื่องคือ ไปหาพ่อกับแม่ ผมไล่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเฮ็ดหยังก็สร้างเฮ็ดทำกันได้บ่เคยลืมคือ
อ๋อ ขาดบ่ได้เด้ต้องปรึกษาเด้แม่นพอ พอบ่อยู่แล้วก็ต้องเป็นพ่อคนที่สองเด้
อืม
หาปู่ไหม
เออ
เห็นบ่นั่นคือพ่อคนที่สองเด้คืออาจารย์สนชัยแล้วเฮานับถือแต่ใดแม่นสิเฮ็ดหยังก็แม่นพ่ออยู่อยู่ก็ต้องได้ปรึกษาปู่ปู่นี่คือสิ่งที่มองบ่เห็นเป็นเป็นความศรัทธาความเชื่อความศรัทธาแล้วก็เป็นอิหยังที่ ที่เฮา คือเหตุเก่าของหลังหรือความเชื่อนี่พิธีการพิธีกรรมต่างๆไหม เออสมมติว่าออกรถมาปู่ต้องจุดธูปจักดอกเฮ็ดแบบใดแบบใดเนี่ยจังเสีย อืม ต้องได้รถมาแล้วเฮ็ดจังไหนต่อจังเสีย บ่ว่าสิเป็นการเปิดวงปิดวงบ่แม่นสิอันนั้นโอ้ทุกทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็คือพี่น้องทุกคนนั่นแหละก็สิมีมีมีผู้เคารพนับถืออยู่ในใจ
อ่า
คันไปแล้วปั๊บเพิ่นเฮ็ดให้แล้วมันมันดีเฮ็ดไปแล้วมันส่วงเฮ็ดไปแล้วมันสำเร็จ
ที่ยึดเหนี่ยว อ่า บางคนบ่เชื่อดอกหรือบางคนว่าคือบางคนที่ที่เหตุและผลเนาะครับ
ครับ ครับ
เหตุและผลเราเราก็มี
ครับ
มีไว้เป็นอย่างหนึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์สูงอยู่แล้วล่ะเหตุและผลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนโลกความจริงนี่ก็คือใส่เหตุและผลตรรกะของของความเป็นจริงคือเหตุและผลนี่แหละ
ครับ ครับ ฝรั่งก็บ่มีดอก แต่แต่คนไทยเฮาชาวพุทธเฮามันมีแบบนี้
เอ่อเหตุแบบใดผลมัน ครับครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่ ส่วนที่มองบ่เห็นอีกก็คือนี่แหละ เอาสมัยตายเราคือเอาพระไปสวดซั่น
เตือนตัว
แล้วคือมีต้องพระจักองค์อันนี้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 
อืม ครับ
คือว่าตายแล้วก็เผาเองแล้วซั่น
อืม คือว่าคือว่ายังเป็นตายอยู่เมียนรถติ
แม่นบ่ล่ะ เออคือเอาพระมาสวดเอาพระมาสวดเพื่ออย่างนี้แล้วแล้วก็ความเชื่อสิ่งที่มองบ่เห็นไหม
ครับ ครับ
สิ่งที่มองบ่เห็นสิ่งที่ ที่ผูกพันมากเกี่ยวกับ กับ กับ กับความเชื่อของวัฒนธรรมของภาคอีสานเราของความเป็นมนุษย์เด้
ครับ ครับ
ทำไมเราต้องเรียนพุทธศาสนาซั่นน่ะ
ครับ อันนี้ชาวพุทธเขาสอนไว้จั่งซี้
อ่า แม่น
ครับ ถามว่าไปไหว้ ถูกบ่ไปบ่ไหว้ถูกบ่ ถูกเบิดทุกสองอย่างอะครับ ขึ้นอยู่กับจิตใจเรา
ครับ แต่ว่าคือคือเฮาก็บ่ให้ให้เชื่อด้วยเหตุและผลนั่นล่ะ
ครับ
ด้วยวิจารณญาณของเจ้าของล่ะบ่แม่นการที่งมงาย
บ่แม่นว่าเป็น บ่แม่นไปกินฉี่พระบิดาซะก็เออนั่นก็เกินไปอันนั้นบ่แม่น
บ่ บ่แม่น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 
ครับ คนละอย่างคนละแนว
เพราะว่าสิ่งที่เราเกิดมากับตัวเราก็เจอมาแล้วเราก็เห็นมาแล้วหรือเกิดขึ้นกับเราประสบกับเราไง บ่ทันได้โทรถามเลาเดะ อยู่บ้านบ่ล่ะ
แล้วครับบ้านแม่สุภาพครับ โอเคครับพี่น้องเป็นบุญวาสนาผมแล้วได้ขี่รถเบนซ์
เฮานี่ก็เฮาเฮาก็สร้างนี่แม่
ครับ
ตอนนั้นก็เฮียนเฮาซื้อไปเด้อ
อืม
เฮียนหลังนั้น
ถัดไปนั่นบ่
แม่น ที่ผู้ใหญ่บ้านมานาชัยกับเอื้อยกับนิโน่หยังนอนอยู่นั่น
อืม
ตอนนั้นหมู่เอื้อยเพิ่นไปซื้อเอาได้เพิ่นไปซื้ออยู่ขอนแก่นนั่นล่ะ
อืม
หลังใหม่แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าก็มานอนหลังใหม่
อืม เอาพี่น้อง จบคลิปนี้
ถือว่าเป็นเป็น เป็น ที่เฮา มาเหน็ดเหนื่อยมาจากเมืองนอก อืม แต่ว่านี่ก็สิบ่ไปอยู่บ้านข้างนอกอีกไปสร้างอยู่ข้างนอกอยู่โดมอยู่อยู่อีกก็สิไปสู่ไปชีวิตคนเฮา
ครับ
เออ คือมันเป็นคิดว่าความค่าของความเป็นมนุษย์ไหม
ผมก็ปลื้มใจครับบอสโจครับได้สั่งให้
เฮาสู้บ่เซาเดะ
ได้สั่งให้พ่อสั่งให้เมียสั่งให้พี่ให้เอื้อย ให้ผู้ใดทุกคนแล้วได้สั่งให้เจ้าของให้ลูกให้เมีย
อ่า อืม อันนี้ก็เพิ่นว่านี่
ให้หมู่ให้พวกให้ลูกน้องให้ทีมงานก็คืออาศัยบารมีนุ่มโจผู้เดียวนี่ไหมผมก็ว่าคักอยู่เด้
ถือถือ ถือว่าจังรถนี่เมียเพิ่นบอกว่าเป็นรางวัลของของของคนทำงานหนัก เออ รางวัลของคนทำงานหนักไปไปหาแม่เฮาเห็นแม่แล้วบ่
ครับ ครับไอ้สวัสดีครับไอ้ ไอ้นุ่มโจครับ งามไอ้ โอ้ยคักไรเนาะ
ครับ
ปลื้มใจกับน้องชายบ่
ผมได้ยินข่าวอยู่เลยครับว่า
ครับว่า
มีไก่สายกูซิมด้วยครับ
นี่ แสดงว่าไอ้แล้ว
ของผมสายสารพีเพื่อนครับ
เห็นบ่
ครับวัน
อืมผมมีโกซิม ผมผมไปเอาเมียซื้อเมียมาเมียละหาหมื่นสองเมีย
ของผมก็เบิด
อืมของอันอัน มีสุวรรณ เบิร์ดมีสุวรรณ
แต่ว่า ผมอยากได้ มาทับจากหุ่นได้บ่ครับ
ได้ได้ครับได้ได้ไอ้เดี๋ยวผม เอามาสู้เอามาให้เอามาต้อน
เพราะ พอไก่บ่ธรรมดาครับให้ลูกดี
อืมโอ้อยากได้เมียไก่
ครับ
ครับ
เพราะเขาซื้อมา ปีไก่ตีแสน
ครับ
ไปแพ้น้ำหนัก
อืม
เขาลดน้ำหนักมาก บักคักเนาะ
อันนี้ตัวชนสองเซียนเนี่ยกำลังกำลังกัดน้ำอีกนะมันมันแซมติ่ม
ครับ
ครับ เอาไอ้ไปชมรถไหมน้องไซโอ้คักขนาด
ว่าสิออกไปเฮ็ดรถให้หมู่
ครับ ครับพี่ไซนุ่มจูครับ งามคักน้อยเนาะ
แบบว่างาม
สวัสดีครับแม่สุภาพครับสวัสดีครับ
เออติดไว้ ในโดม
ครับ เอาฮอดแล้วไอ้เรากำลังเบิ่งรถโอ
แขก้นะ
ยครับ
เอา
อ้าวอีนี่แขกเรา
คือมีพวงมาลัยอันเดียว
<laughs> สี่หลายล้านคือบ่มีสองอันดิ
แม่น
เมียนซะ
คือมีอันเดียว
ว้า
ไม่
บ่ว่าจะก็รถมาแม่งสิพวงมาลัยสิห้อยหลายอันจังซี่นะ บ่แม่นพวงมาลัยขับเด้
โอ้ย
อ๋อเออมันคนละพวงมาลัยอันนี้เขา
โอ้ยเนาะ
เออ
อันไหนแล้วเขาอันนี้ของคู่ของ
โอ้เพียงไหมอยู่ฟัง
เออ
บทบี้ขยี้ ลบอย่าเลย
บู พลสุรสน่ะเหรอ
แม่น
บู
บทบียิน
เอาเนี้ย สิได้เสียติปอีกแล้ว
เอาอีเด้
ครับ
มีบทมีบี้มีขยี้แล้วก็ลบ
เออเนี่ย
เนี่ยจังอีหลี
จังอีนี่
ลองดีว่าจะไปเท่วะ
ผัวนอกสมรส
เอาออกแน่แม่น่ะเอาออกแน่เออว่าอย่างดอก
ฮะ ผัวนอกสมรสสุดยอดเลยครับ
อืม
นอนฟังเบิ่งอะครับโอ้ยบ่ได้เสียดังนี่ครับเปิดแห้ง ดังมาคักเลยล่ะ เปิดแห้งเลยนี่ เจ้าก็มวนมวนอีหลี
ครับ
แต่ว่าเว้าเรื่อง การเรียนการยังนี่ ได้ก็ จบแบบเท่ๆแต่ว่าจบแบบเท่ๆนี่สิเป็นเนื้อหากินใจก็ก็พวนอกสมรสนิดนึง
บูสุดยอดนะวิเคราะห์
วิเคราะห์อ่ะ
สุดยอดวะ
ว่า
ไปวิเคราะห์ไหม
นักยัง
ได้ยินข่าวอยู่ดิสันว่ามีไก่กูซิมสันว่าโอ้
บู
ยี่ไหนมาฝากไอ้แล้วด้วย
คันพวกกันงวดหน้ากันบ่ได้มาฝากกันดีว่าจักสิว่าไหนเนาะ
อย่างยี่ว่าไหนเนาะ ไอ้ได้แม่ไก่แม่ไก่ตีเขา
เออตัวไหนดีมาฝากไอ้ฝากไส้ตัว
เออ เออ
เพราะผม มี เอฟ ซี โทรบอกผม
บู
เออ
เอ้า
ติดตามอยู่บ่
เว้ยบ่ติดจังไดเนาะ ห่าง
อ่างอ่าง เสียนนท์เสี่ยวบอสโจอ่างอ่าง
บ่อี
ห่าง
อ่างโอ้โทรศัพท์ห้างโอ้ย
ห่าง
ได้แซมโทร
โอ้ย
บอกกันไอ้แซม
ครับ
ไอ้แซมน้องไอ้จีน
โอ้ยจอยกูมันยิง
เออ
เว้ยเขาบ่นจอยเขาบ่นเทียนผอม
เทียนผอม
เขามูลค่าพังมือ ว่านอนนอนบ่นั่นไหม นอนบ่รู้
อืม
เขามูลค่าพังมือไว้กิน
เออเดี๋ยวแม่มาจังไปเจิมให้น้องตัวไอ้ไส้ไหม
บอกกันทานจะสมรถหมอนโอ้พาเข้าเดี๋ยวโอ้
เอาไป โอ้มวนด้วยปังบ่ปังบ่พอเราสำรวจ
ฮะ
ปังบ่
ฟังฟัง
สองล้านสี่แสนกว่าวิวดิจังเลย
ฟังเสียกลาบิ้ง หัวนอกสมรสใน
โอ้ลองเต้าลองเดียวจะไปที่
เนี่ยมันมันมีบทบี้แล้วขยี้ขยี้ยี้
เบา
แล้วก็ลบหายไปเลย
แต่ในวันนี้
นี่นี่ลบนี่ลบนี่
เห็นบ่
แต่ในวันนี้ สมัยสนึงเห็นเมื่อไหร่เลยครับ
อ
บู
ื
เสียอ่อนทางใจของมือ
ม
เอาอีหลี
นี่ เออ
ทัวทัวเก่ง
เออโอ้
อืม
โอ้โอ้
ไปได้ไกลขนาดเลย
เออ
ถ้ามีค่ารถ
บัวขันเงินสองล้านมาถือข้าวต้ม
อยากรอดเอาโอเคจะไปพอกันอยุช่องรถแห่เตยเสด็จต่อช่วงนี้ช่องรักว่าท่านไหนลง
ครับ ครับ
ครับช่วงนี้ช่องรักว่าท่านไหนลง
พี่น้องถามหาอยู่เอาช่องหลักคือว่าเคลื่อนไหว
ให้น้องก้อยเพลงลงเพลงน้องก้อยแล้วก็ไปอีกหาหกเจ็ดมือก่อน
เอาผู้ใด
อัพเพลงน้องก้อยเสร็จแล้วเพิ่มให้เพลงมันไหลก่อน
ถามนะว่าผู้ใดรักไปครับ
อันยังครับ
ช่วงช่องรักไหม
ผู้ใดรักไป
โอ้ย
เห็นแต่ไม่ใช่ใช่รักดังนี่
ช่อง โอ้ไอ้รถ
คนละหลักคนละหลัก
เอาขึ้นคู่ยี่เหลี่ยมไหม หากระจายเลยได้ดิ
โอ้ยพยายามแล้ว
ไอ้ว่าไปผมไปงั้นไป เอาอีก
พยายามแล้วสิ้น แล้วเป็นนั้นหมองไฟตรวจอย่างเดียว
เห็นไหม อืม
เขาตั้งไฟ
เอาโอเคยังพอกันอยู่ช่องรถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี่พี่ร่องนะครับอุดหนุนสนับสนุนบัตร สี่พัน ใบ สี่แสน บาทนะครับวันเกิดน้องโจ โอ้ขอบคุณใหญ่หลายๆแล้วก็แฟนครับให้สำหรับคนที่บ่มีกำลังซื้ออีหลีนะครับไปไป
โอเคครับพี่น้องครับ
อ่าโอเคท้ายคลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากงานครับเป็นงานคอนเสิร์ต birthday ของนุ่มโจยมนินทร์ครับจัดที่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับสอดแจ้งครับอยู่นี่แหละครับอยู่บ้านแพงโกสุมบ้านพักอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับ ออนไลน์บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท สาวน้อยเต็มวงพบกับศิลปินรับเชิญอีกนำโดยเพชรสารัตครับคนที่แต่งผลงานเพลงจบแบบเท่ๆครับพี่เพชรครับพร้อมกับซ่องดูฮีนกพงศกรน้องยูกิแล้วก็น้องหงฟ้าหงสานะครับแล้วก็ศิลปินดังจากสปป.ลาวครับน้องจิมมี่สิทธิพลเจ้าของผลงานเพลงหลงมักเมียเขาครับแล้วก็น้องมาร์คจิรพันธ์พร้อมกับจักรพันธ์ลำเพลินแล้วก็ศิลปินสาวน้อยเพลงเต็มวงครับมือนั้นมาหลากหลายแล้วก็เปลี่ยนโชว์ใหม่พร้อมครับมีโชว์ใหม่ให้พี่น้องเมืองคุ้มเกินคุ้มครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หรือพี่น้องมาชมหน้างานใดเลยครับเปิดให้ชมหน้างานด้วยนะครับถือว่าสนับสนุนศิลปิน นะครับสนับสนุนองค์กรกันแล้วกันครับ ซื้อบัตรจองตั๋วไปมองไหนครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยครับเด้อนี่ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพิมพ์ก็มองส่งข้อความเลยนะครับไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจซื้อบัตรจองตั๋วขอกำลังแรงเชียร์แรงใจกับคอนเสิร์ต birthday น้องโจครับ